สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เรามีไฮไลท์สุดเด็ดกับงาน The Viral Hit Asian Soft Power Award กับงานที่เพิ่งจัดไปในวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานี้ ซึ่งเป็นงานสุดยิ่งใหญ่ที่มีทั้งดารา อินฟลูศิลปินมากมาย วันนี้เราไปดูคำกล่าวเปิดของคุณแม็กพัทรกิจ ผู้บริหาร The Viral Hit กันเลยค่ะ
The Viral Hit เชื่อมั่นในพลังของการเชื่อมโยง และการบอกเล่าเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ วันนี้เราไม่ได้มีแค่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ เรายังขยายปีกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา นั่นก็คือ The Viral Hits ลาวนั่นเองนะครับ ที่เวียงจันทน์นั่นสะท้อนให้เห็นว่าพลังของ Soft Power ไม่มีพรมแดน มันก้าวข้าม ภาษา วัฒนธรรม และภูมิศาสตร์ เพื่อหลอมรวมใจของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว ผู้ที่รับรางวัลทุกท่านครับ วันนี้ทุกท่านคือผู้นำทางที่จุดประกายให้โลกได้เห็นว่า ความงดงามของศิลปะและความคิดสร้างสรรค์นั้น มีอิทธิพลกับโลกนี้ขนาดไหนนะครับ และศักยภาพอันมหาศาลของเอเชียของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะที่รังสรรค์ผลงานชิ้นเอก ดาราผู้สร้างแรงบันดาลใจ อินฟลูที่ขับเคลื่อนสังคม เยาวชนผู้เปี่ยมด้วยพลัง หรือผู้ประกอบการที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทุกท่านคือพลังขับเคลื่อนที่ทำให้เอเชียของเราเป็นที่ประจักษ์ในสายตาชาวโลก รางวัล The Viral Hits Asian Soft Power Award นี้ จึงเป็นมากกว่ารางวัลเกียรติยศส่วนบุคคล แต่มันคือการประกาศก้องว่าเอเชียคือแหล่งรวมของความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม และวัฒนธรรมที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำทางในวิในเวทีโลกอย่างแท้จริง
และห้ามพลาดในวันพรุ่งนี้มีไฮไลท์การสัมภาษณ์พิเศษที่จะทำให้ทุกคนอยากชมแน่นอนค่ะ และเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ